I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
โอ้เป็นไงวันนี้ต้องแฟนซีหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เราจะไป
เพราะเพราะกล้องมึงเบี้ยวเนี่ยแชมป์
ได้ได้อยู่เออเราจะไป
อืม
React เพลงใหม่ล่าสุดของนุนิว featuring กับพี่ปิงปองแล้วก็ นินิว ชื่อเพลงว่า
ตาคลีแก๊ง
หืมตาคลีแก๊งน่าจะเป็นชื่อศิลปินแต่ว่าชื่อเพลงชื่อว่าตาคลี
อ้าว
เราคิดว่านะ
อ๋อ
เราคิดว่านะซึ่งมันจะมาประกอบในภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่สามคนนี้เขาเล่น
ที่มีชื่อเรื่องว่า
ดีว่าเดวะดีวะไม่แน่ใจอ่ะ
เออ
พยายามไม่ดูไงเพราะว่าจะรอที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ทีเดียวแต่ยังไม่มียังไม่มี
อืม
trailer ของหนังเรื่องนั้นมานะน่าจะเป็นหนัง
อันนี้ แฟนๆคือแบบว่าพี่ต้องเลยนะแล้วกูคิดถึงเอ๊ะหนังตาคี ตาคลีที่มันเป็น แบบว่าอะไรใดๆมันเอ้มัน on ไปแล้วนี่หว่าอะไรประมาณแล้วกูก็ไป search ดู
เมืองเหลืออ๋อขอเก้าเหรอ
แล้วกูก็ไป search ดูเว้ยแล้วบอกอ๋อน้องอ้าวไม่ได้แล้วน้องต้องเราต้องมา
เออ
react แล้วโอเคป่ะ
มันต้องมีคนคิดอ่ะเอาเป็นว่าไปดูดีกว่าเพราะว่าเราเห็น teaser สั้นๆเรารีบปิดเลยแต่รู้ว่าน้องแซบ
ไปไปเถอะ
เพราะยายหนูแซบอยู่แล้ว นะจ๊ะ
เขามีเพื่อนร่วมแก๊งด้วยแซ่บกว่าเดิมบอกเลย
ไป ไปเลย ชื่อเพลงว่า ตาคลีแล้วกันตาคลีแหละ
ตาคลี ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะจ๊ะ
เฮ้ย
ตาคลีคือจังหวัดนครสวรรค์จ้ารอรอฟังเพลงมันเกี่ยวกับตาคลีหรือเปล่าได้ๆอะไรอย่างนี้ไปค่ะ
พวกเราชาวตาคล
อ๋อเป็นชาวตาคลีจริงด้วย
เห็นปะ
ีสุดจะแฟนตาซี
นี่เหนือใช่ไหม
มานั่งดูสิ มีให้ดูทั้งคืน
เออเนื้อโชว์เห รอ
Boys and girls, please welcome You can say Peter P,
พิตาพี
Copter,
คอปเตอร์
and
ไลล่า
ลุยใจหลายใจทยอยทยอยเข้ามาเลยเจ้ วาย
รถตึงขมวดจึงเปิงขมวดจึงเปิงใครมีรถก็จะใส่ตึงอย่ามาทำเบิงมองนานๆแล้วจะเอิงใครไม่ไหวนี่ไปเพิงหวดข้าวเหนียวมีไว้นึ่งโยไวโยไว
อือฮึ
สระอึ้ง
โยไว
สวยแบบนี้เรียกว่าสวย ถ้าใครไม่สวยแต่นี่สวย แบบนี้เรียกว่าเสียว ถ้าใครไม่เสียวแต่นี่เสียวเต้นนานๆก็ตัวเหนียว ถ้าใครไม่เหนียวแต่นี่เหนียว ไว้นานๆก็จะเปรี้ยว หรือเจอที่มองก็เปรี้ยว
สระเอี้ยว
ให้เสียงส่งไฟขึ้นฟ้า
ไป โอ้
เอ้ย
เธอ
เลี้ยงโพกเลี้ยงโพก อะไรอ่ะ
อ่าอย่างงี้
สองทนานข้าว
เธอเราต้องไปเต้นแล้วปะ
ตาเหลือกไม่เสือกขับผี
โอ้ เขา keep character เลยทุกคนต้องชื่อตามนี้นะไปเรียกนิวไม่ได้นะต้องเรียกคอปเตอร์
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
แบบนี้เรียกว่าเสียวถ้าใครไม่เสียวก็
เพราะท่อนไหนใครร้องเขาจะเขียนว่าใครชื่ออะไร
อ้าวก็ถูกไง
เป็นชื่อตามตัวละครในเรื่องเลยเป็นพิต้าพีอย่างเงี้ยไลลาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะ
มาเต้นเท่ๆให้ดูหน่อย
คือตั้งใจว่านี่คือผลงานของวงตาคีอ่ะ ตาคีแก๊งอ่ะ
โคตรจะเซ็กซี่มาเด้งหน่อยจ้าพี่จ้า
มา นี่ต้องมีถุงมือแล้วเธอ นี่ไง
ไม่ได้เตรียมไง พวกเราดารา
เออนี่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 
เฮ้ย
จังหวะดีนะ
อืม โอ้ย เอ้ย
เนรมิตฉากขึ้นมาหมดเลยไม่ให้ดูอะไรในหนังเลย
อืม
ก็ดีนะก็ต้องรอลุ้นด้วยจะเป็นยังไง
ยังไม่ได้ถ่ายไง
นี่ทำไปได้ มีอะไรไหม วาลีวีเหรอพุ่งกับ โอ้มีแบบ speed ด้วย ก็น่ารักสอง ตบมือ ตบมือสามครั้ง ตบมือสี่ครั้ง ตบมือหนึ่งชุด เฮ้ พวกเราตาค
ตาคลี
แก๊งหนึ่งหนึ่งเด้งพกเด้งพกเด้งพก ตาคี
โอเคมา
อุ้ยชื่ออะไรบ้างตา
คอปเปอร์
คอปเตอร์
เหรอ
ใช่
คอปเตอร์เหรอ
คอปเตอร์ ใครเล่นเป็นคอปเตอร์ก่อนอ่า
เดนิว
ต่อด้วยคนที่สองชื่ออะไร
นีนิว
เล่นเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ตะ ไลลา
เออหรือชื่อไล่ล่าวะ
ไลลาไม่รู้
น่าดูจาก รูปลักษณ์แล้วน่าจะไล่ล่าไหม
อืม
แซวนะคะไปต่ออีกคนหนึ่งพี่ปิงปอง ทำได้ไหม ยากนะยาวสุดด้วย
ปีเตอร์แผน
พิตาพ
พิตาพีี
เอออาจจะมีชื่อไทยว่าตะพึดตะพือ อ่ะเรามาดูเรื่องของภาพรวม เอ็ม วี ก่อนอ่ะภาพรวมพอดูปุ๊บเป็นยังไงบ้าง
เอ็ม วี มันจะอยู่ในร้านแบบว่าเหมือนร้านต่างจังหวัดที่มีนักร้องแล้วก็มีแบบน่าจะมีเรื่องราวคนในเมืองตาคลีเข้ามาหาว
อ่าฮะ เยี่ยมมากอืม
แล้วก็อ่ะทุกคนก็มาเรื่องราวมันจะเกิดในที่นี่แล้วก็มีเพลงมันสนุกมากเลย
อือหือ
อันนั้นอันแรกสระอึ้งอันที่สองสระเอี้ยวอันที่สามคือแบบว่าไปท่อนฮุกอะเด้งโพกเด้งโพกเด้งโพกและอะไรอย่างนี้
เยี่ยว เออสนุก อืม แต่ว่าแต่ว่านุ่นนิวจะเป็นแบบคอยคุมคอยคุมแบบว่าเป็นท่อน slow slow เก๋ๆเออ
อ่าก็สวยๆ
ท่อนท่อนก่อนฮุกก่อนฮุกก่อนฮุก
เป็นเพลงที่สนุก
อือหือ
เลยทีเดียวนะมีกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกืออะไรมาด้วยอะไรอย่างนี้
มีด้วยเหรอ
มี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 
เออนั่นเป็นคำสร้อยที่พี่พี่พิมบอกเราแน่เลย
ใช่ใช่ใช่อ่ะเป็นไงบ้างคุณดู
เออ
เอ็ม วี
ภาพรวมวีคือแต่
ของหนู
มันเหมือนกับเขาน่าจะปูเพื่อให้เราเตรียมตัวดูซีรีส์เอ้ยไม่ซีรีส์หนังฉันฉันไม่แน่ใจนะ
น่าจะภาพยนตร์ของ จี ดี เอช
เออเออให้เรารู้สึกความแสบซ่าและความเป็นตัวนักร้องเหมือนว่าแก๊งเนี้ยคือเป็นนักร้องแหละ
อืม
แต่เป็นนักร้องในร้านใช่ไหมหรือเป็นนักร้องโด่งดังแล้วมาโชว์ในร้านอ่ะมันได้หมดนะมันได้หมดเรื่องราวมันเกิดในคาเฟ่หรือเปล่า
อ่า แต่รู้เกิดที่ตาคลีแน่นอน
หรือเปล่า เพราะเป็นชาวตาคีแก๊ง
ใช
หรือสามสาว่เนี่ยไปเขาเรียกอะไรนะไปล่าฝันและกลายเป็นนักร้องดังก็ไม่รู้
หรือแบบว่าเป็นนักร้องทั่วไปนี่แหละแล้วจับพลัดจับผลูไปอยู่ในวงการอะไรทักอย่างที่ต้องสืบสวนใดๆทำให้ทำให้ต้องมีเรื่องนู้นนั่นนี่เกิดขึ้นหรือ
อ่าพูดมา หรือ หรือไม่ได้เป็นนักร้องเลยแต่ปลอมตัวมาเป็นเพราะว่าเป็นสามสาว feel สายลับ
อ่าไม่ใช่ครับเอออ่าอันนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน
อ้าว พูดไปก่อนพูดไปก่อนเผื่อมันถูกสักอันเผื่อมันถูก
เรื่อยเปื่อยเผื่อจะคนไทยแท้นะ
ใคร
พูดไปเรื่อย
พวกเราแล้วแล้วก็เอ่อ เอ็ม วี เอ็ม วี สนุกสนานมีใส่มุกตลกสอดแทรกแต่มันต้องให้สอดคล้องกับเนื้อเพลงเพราะเนื้อเพลงก็มุกตลกอยู่ในนั้น
คือเอ่อซีรีส์เนี้ยใช้ซุปตาระดับ international นะ
อืม ซีรีส์หรือหนังไม่รู้อ่า
อ่าเอ่อซีรีส์หนังก็ไม่รู้แต่ว่าใช้ซุปตาคริสติน่าแซ่แต้มาเล่นเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อืม ซึ่งมีอายุมากกว่า อายุมากกว่ากี่พันปี
สี่พันปีใช่ไหมจะไม่รู้ทำไม่ได้ซึ่งครั้งนี้เขามาไม่ธรรมดานะคือหนูนี่ต้องระวังตัวนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเขามาแน่ตรงนี้นะมาแน่มาแน่อะไรเงี้ยแต่ว่าคริสติน่าแซ่แต้ก็ต้องระวังตัวเพราะหนูของเราก็ไม่ธรรมดาจ้า
มาแน่ อ่าเห็นเล็กๆแบบนี้เล็กพริกขี้หนูจ้ะ
อ่า เออส่วนปิงปองไม่ต้องสืบไม่ต้องมันเลยแค่ยืนก็ขำแล้วอ่ะแค่ยืนก็ขำแล้วหน้าตายมาก
เออ แล้วเป็น สองคนนี้เป็นดาวอิมพอไวนะ
อ่าถูก
แล้วหนูมาอยู่ด้วยอ่ะแล้วหนูมี sense ตลกมี sense comedy อยู่อ่ะ
สามคนอ่ะบอกเลยกูว่าบทที่เขียนมา ที่น้องมีอยู่น่าจะเป็นแค่ลายลาย
เป็น guideline
เป็น guideline ที่เหลือเขาสามคนน่าจะเล่นหมด
ที่เหลือ improvise หรือพัฒนามาจากสามคนก็ได้
เอออ่ะก็
อ่ะทีนี้มาคุยถึงตัวทั้งสามคนมาดีกว่าสามคนเริ่มต้นจาก นินิว
นี่นิวเนาะ
อืม
อันนี้เราเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้ว ซึ่งเขาอะทำให้เราหันมาดู TikTok นะเว้ย
ตามเขาได้กี่พันปีละ
แต่ตามเขามาแล้วเป็นเจ็ดพันปี
อายุไม่ถึงเจ็ดพันเมื่อกี้พูดอยู่
อ้าวเหรอ
<laughs> ไม่แล้วเธอพูดเองด้วยเอา
คือ เรา เราเราดูเขามา
เออ
ทำให้เราดู TikTok แล้วดูเราดูมีความสุข
อ่าฮะ
เขาเป็นคนที่สามารถส่งความสุขมาให้เราได้เลยนะตอนนั้น
อ่าฮะ
เครียดอะไรเครียดเครียดอะไรมาคือได้หมดเลย
ตบมือให้เขาเลย
คือนะ The Best คนนี้รอดูผลงาน
อืม นินิวเนาะนินิวในเรื่อง
จ้ะ
<laughs> มีนินิวกับนุนิวอ่ะนินิวหรือว่าไล่ล่าไลลาเนี่ยชาวบ้านนะด้วยความที่เอกลักษณ์เขาเป็นคนที่เล่นมุกหน้าเฉย มันจะต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่ในเรื่อง
อืม
และทำให้เราสนุก เออแล้วความจิกกัดของเขาอะ น่าจะมัน
อืมอืม
เออแล้วตัวนินิวเองก็เป็นคนแบบว่าชาวบ้านนะ หลังกล้องน่ะน่าจะเป็นคนหวานหวานแหละแต่อยู่ในกล้องเนี่ยเขาพร้อมที่จะ entertain ทุกคนอ่ะมาปิงปองบ้างพี่ปิงปองพิทาพี
โอ้คนนี้คือแบบว่า เขาดังมาจากทออะไรนะเธอเที่ยวไทยปะ
ไม่ใช่
เขาดังจากใครอ่ะไม่ไม่เขาอ่ะเป็น
ไดอารี่ตูซี่อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เขาอ่ะดังมาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าเขาเป็นแม่ค้าขายของแล้วก็
เขาเป็นคนขายของอ๋อหู
แล้วคือเขาดังมาตั้งจริงๆถูกต้องไหมแต่ตรงนั้นเลยแล้วก็แบบว่า
ถูกถูกเธอเธอพูดถูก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  อืม เป็นที่รู้จักก่อน
อัพตัวเองขึ้นมา
แล้วก็มาแคส
แล้วได้โอกาสดีๆหลายๆอย่างแล้วเขาทำได้ดี
งานแสดง อืมอืม
เป็นที่รักของทุกๆคนทั้งแฟนคลับเองแล้วก็เอ่อเพื่อนร่วมงานทั้งหมดเลยคือถ้าเรื่องสนุก
เพื่อนร่วมงาน อืมอืมอืม
ต้องปิงปอง
อืมอืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้คนนี้ก็ไม่น่าจะธรรมดาเหมือนกันที่เขาเลือกสรรมาให้เป็นพิตต้า
อืมอืม
รอดูรอดูครับ
รอดูรอดูว่าพิต้าจะแซ่บแค่ไหนเนาะฉันเองก็
อืม
นอกจากความที่เอ่อพี่ปิงปองขอได้ขออนุญาตเรียกพี่ปิงปองนะพี่ปิงปองเนี่ย รวมถึงพี่นุนิวพี่นินิวด้วยสองคนเนี้ยเป็นนักแสดง ด้วย เป็นคนที่ตลกด้วยแต่เหนือไปกว่านั้นที่เขามีความสามารถเขาเป็นนักร้อง เขาร้องเพลงเพราะทั้งคู่นะอันนี้อันนี้ต้องต้องต้องพูดเลยว่าการเอามารวมตัวแบบนี้คือ
อืม
ไม่เขาเรียกว่าอะไรสมศักดิ์ศรีทั้งสามคนอ่ะคือเป็นดาวร้องอ่ะกันทั้งสามคนแล้วเวลาร้องตั้งใจร้องอ่ะที่ไม่ใช่เพลงเร็วนะเธอฉันว่าน่าจะอลังการกว่านี้
อืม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 
เออ อ่ะมา ลูกสาวลาลูกสาวลาเออลูกสาวลาน้องนุนิวหรือน้องคอปเตอร์เป็นยังไงบ้าง
อาจจะเรื่องเครียดๆหลายๆเรื่องมาเยอะแหละ เขาก็ต้องมารีแลกซ์ผลงานของเขาผลงานของเขาเนี่ยเขาทำการบ้านหนัก
ไม่ได้ผลงานผลงานที่ดี ไม่ แต่แต่เขาแต่เขาไม่ได้เจอเรื่องไม่ดีนะ
อ๋อเหรอเหรอ
มันตกใจเหมือนกันเมื่อกี้อ๋อเขาเจองานที่มันออกไปทางดราม่า
แบบเออดราม่าต้องมาฝึกฝนอะไรเยอะเรื่องนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกแบบรีแลกซ์มีความสุข
อืมอืมอืม
ทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วย
หรืออาจจะหนักใจขึ้นกว่าเดิมไหมเมื่อเจอกับคนเก่งที่ตลกสองคน
ไม่ไม่ไม่ด้วย
แล้วเติมนะมาเติม
ด้วยด้วยสไตล์ของของนางแล้วนาง นางไม่เคยแพ้เรื่องพวกนี้ใครอยู่แล้วแหละ
ไม่ โอเคก็คืออย่าประมาทนางอย่าประมาทนาง
น้อง หนูเนี่ยหนูไม่เคยแพ้เรื่องแบบว่าตลกหน้าตายตาตลกหน้าตาเฉยอะ
เออเออเออ เออเออเขามี sense comedy
เนิบเนิบแต่ว่า อาขามอะกลัวไม่ขามไม่มีไม่ไม่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนจ้ะ
ไม่เหมือนใคร เออก็
อืม
อันเนี้ย
สนุกแน่สนุกแน่บอกเลย
อันนี้ ถ้าพูดถึงเสียงเพลงไม่พูดแล้วเพราะเขาร้องร้องเพลงเพราะอยู่แล้วแต่แต่ แต่ตั้งตารอดูว่าน้องมาในแนว comedy อ่ะแบบเต็มเต็มอ่ะแบบเต็มเต็มเลยมันจะมันแค่ไหน
อืม แล้วก็น่าจะต้องมีแขกรับเชิญที่เป็นที่ที่เป็นว่าเฮียเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้อ่าภาพยนตร์ที่เป็นร้อยล้านพันล้านก็ต้องควรมี
แฟนเขา อืม เฮียมาด้วย
เฮียมาด้วยหันหลังก็ยังด
อันนี้อันนี้ขอร้องอันนี้ขอร้องหรือบังคับ
ี มันเป็นสิ่งที่ควรเราต้องทำครับ จี ดี เอช <laughs> นิดนึง
ไม่เอานิดนึงเอาเยอะๆ
มานิดเดียวนิดเดียวสบายๆมาสบายๆมาแบบทำให้
เห็นหน้าไหมให้เห็นหน้าไหม
ทำให้หนูกระชุ่มกระชวย
ให้เห็นหน้าไหมให้เห็นหน้าไหม
ไม่เห็นหน้าก็ไม่เป็นไรขอให้มา
แค่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แค่รู้ว่าเขามาแค่นั้นเองภาพยนตร์ของคุณพันล้านแน่นอน จี ดี เอช บอกเลย
งั้นงั้นต้องมีนะครับต้องมีต้อง
ต้องมี ต้องมีเฮีย
อืมก็
อ่ะ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยพอผลงานของตาคีแก๊งฉันว่ามีออกมาอีก เราก็จะมาตามเก็บด้วยเหมือนกันแล้วก็จนกว่าจะไปเจอหนังหรือซีรีส์เนี่ยเฮ้ยทุกคนบอกหน่อยได้ไหมครับฉันขอโทษชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับแล้วก็มีเรื่องแซ่บๆอะไรมาเล่าก่อนเรื่องนี้ไหมก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยกับช่องของเราคือช่อง
หกสิบสี่ Million Channel นะครับก็ไปดูกันเยอะๆ
หกสี่ Million Channel
ตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อหนึ่งล้านวิวแล้ว
อืม
หนึ่งล้านวิวแล้วก็ขอให้ได้ ร้อยล้านวิวนะครับกับเพลงที่ชื่อว่า ตาคล
ตาคลีโดยวง
ี ดาคีแก๊ง
ตาคลีแก๊ง
ไปแล้วครับ
อ่ะเด้งโพนิดหนึ่งครับเด้งโพ
เด้งโพกเด้งโพกเด้งโพก
บดเด้งโพเด้งโพพวกเราตาคีอ่ะนะครับเด้งโพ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 ตาคีต้องมีอันนี้ตอนจบ
พวกเราชาวตาคลี สุดจะแฟนตาซี มานั่งดูสิ มีให้ดูทั้งคืน
Boys and girls, please welcome You can say Pizza P, Copter, and Laila. สองมือลงกระเป๋าสองเท้าก็เข้ามาสิ อ้าว ลงใจล่ะนี่จอยทยอยทยอยเข้ามาเลยเพีย